แล้วก็ไม่มีไมค์
มีทุกอย่างยกเว้นมีเสียงนะครับผม
ใช่ครับ
คาเมล่าแม่ ตอนนี้นะครับผมเราก็เข้าสู่ที่พักของเราแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เช็คอินนะครับ เพราะว่าเราเอาสัมภาระนะครับมาทิ้งไว้ที่นี่ก่อนนะครับ สถานที่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินนะครับไปที่หาดนะครับผมเพื่อไป ดูวิวทะเลนะครับผม
ไปดำดู
ปะการัง หัวหน้าของ cameraman อีกทีนะครับว่า รู้สึกไงกับทริปครั้งนี้บ้างนะครับ
นอมแดดครับ ยมไม่รู้ว่าจะอธิบายทำไหนให้ทุกคนเข้าใจว่า แดดที่พัทยามันร้อนหาย
ขอขัดจังหวะครับผม เราพบกับช่วง Beauty Blogger นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาถ่ายตอนหน้า
มี
ทำไม
มีเคล็ดลับในการแต่งหน้าอย่างไรบ้างครับ ในช่วงที่แดดจัดขนาดนี้ครับ
ก็แต่งกับแดดค่ะ จะได้ไม่หน้าลอยเนาะ
ครับ ขอช่วยรีวิวเครื่องสำอางที่ใช้หน่อยครับ
ไม่สะดวกไปถ่ายคนอื่น ไปไปไป
กลับไปที่มาเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ ขอจบรายการในเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ตำนานใส่เดี่ยวแต่ พนักงาน
อ๋อไฟเดียวมีโล่ด้วยนะครับ สปาร์ต้านะฮะ
นี่เลย
เฮีย สัมภาษณ์นี้หนึ่งครับ มานี่ครับสำหรับนี้ อันนี้เห็นไหมครับ แม้แต่จะมาออกชิปอะไรกับน้องๆเนี่ยแต่ว่าพี่เขาก็ยังที่จะต้องทำงานตอบแชทลูกค้าอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ คือเป็นคนที่ขยันงานมากครับ และนี่ก็เป็น น้องๆนะครับ
เป็นสัมภาระ
ฝึก เป็นสัมภาระ ตอนนี้ก็ไม่มีเป็น introvert กันทั้งสองคนนะครับ นั่งข้างๆกันแม่งกับทักแชทกันนะครับ
ไม่คุยกันแต่ทัก
ไม่คุยกันแต่ทักแชทคุยกันครับเขาเป็นในสไตล์โลกส่วนตัว introvert ไอ้พวก extrovert ก็จะมาเนี่ยนะฮะ นะฮะ เรากลับมาสู่ในช่วงของ Beauty Blogger อีกครั้งเช่นเคยนะครับ มีเคล็ดลับยังไงในการแต่งหน้า
แค่แต่งให้เข้ากับหน้าก็พอค่ะ
รีวิวเครื่องสำอางนิดนึงครับ ตอนนี้ใช้อะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังเช็คความเรียบร้อยค่ะว่าใกล้เสร็จแล้วค่ะว่าแต่งนิดเดียวก็สวยแล้ว
ไม่ทราบว่าใช้เป็น ปูน TPI หรือว่าปูน
ซีเมนต์
ดอกบัวคู่ขออนุญาตนะครับ
บุย
มันผ่านมรสุมมาหลายที่อะค่ะ
นะครับ อันนี้คือช่วงนี้
อันนี้คือความลับนางฟ้า
ความลับนางฟ้านะครับ
แมว
อันนี้คือที่ดัดนะครับ มีรู้สึกว่าจะมีขนตาติดด้วยหนึ่งเส้นนะครับเนี่ยครับซูมไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ฮะ เรากลับมาที่ ช่วง Beauty Blogger อีกคนกลับมาที่เดิมนะครับ ตอนนี้แต่งหน้าผ่านมาแล้ว step แรกนะครับ นะครับ สังเกตตรงนี้เราจะใช้เป็นปูนยาแนวนะครับรองพื้นก่อนแล้วก็ปกปิดริ้วรอยนะครับริ้วเนี่ยร่องลึกๆนี้ไม่ต้องตกใจครับยาแนวจระเข้นะครับงานครับสนใจเป็นพรีเซนเตอร์ครับจะสังเกตนะครับนี่ครับวิธีการแต่งหน้านะครับขั้นแรกเลยครับเริ่มสังเกตที่หางคิ้วนะครับจากที่ว่าเป็นริ้วรอยเยอะๆนะครับ ตอนนี้เราใช้ปูนโบกไปแล้วนะครับ
ตีนกา
ตรงนี้นะครับเราจะเป็นใช้เป็นสี TOA นะครับเป็นสีชมพูอ่อน base อ่อนนิดนึงนะครับในการที่จะโป๊ ปากนะครับ นี่ฮะแล้วตบตบนิดนึงนะครับ นี่ ครับให้ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู before after กันนะครับสำหรับหน้าแบบนี้นะครับ ทุกคนจำไว้นะครับ จำบล็อก
หน้าแบบ
ครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพนะครับ โอเคครับ
ไปปักหมุดหาดแล้วก็ส่งให้พี่วาด
สวัสดีครับ ก็กลับมาสู่ หน้าที่ของผมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปหา ท่าน COO ท่านนะครับผมและท่าน CEO
ยังไม่คัดยังไม่คัด
ผมมีอะไรจะบอกด้วยครับทุกคน เมื่อกี้ผมขอให้สิ่งไม่ดีหายไป
ผมเองนี่แหละครับหายไป
ตอนนี้ผมกลายเป็นวิญญาณอยู่
ที่หายไป เล่นน้ำทะเลหน่อยครับไป
ขออนุญาตโดดลงน้ำเลยนะครับ